สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน มาจ้ะมากินข้าวด้วยกันจ้ะวันนี้ กับข้าวมื้อเย็น ไม่ได้ไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูเนาะวันนี้ป้าตุ้มผัด หมูสามชั้นใส่ มะระจ้ะ ผัดพริก แกงเผ็ดหมูสามชั้นใส่ มะระ ก็ มีไข่ต้ม มีปลาหวาน ปลาหวานแต่ไม่ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวจนเพื่อนอร่อยอร่อย ก็ ปลาไหลโก ปลาเค็ม กินข้าวล้มหม้ออีกแล้วจ้ะเพื่อนวันนี้ <laughs> ตาแซบตาแซบ แซบอีหลีเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้า ข้าว สองจาน ก็สำหรับคลิปนี้ป้าตุ้มก็ฝากเพื่อนๆไว้ก่อนแค่นี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้าตุ้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ